มาต่อค่ะ อี พี สองนะคะ อี พี สองอ่าจะมุ่งหน้า
จะได้นะครับ
ไปถนนใหญ่นะคะ ตอนนี้ มุ่งหน้าไปถนนใหญ่กันจ้า
แล้วก็จะไปเข้าที่มาก็
น้ำบ่
ตอนเย็น
อ่ะ
ข้ามแยกไปก่อน
มุ่งหน้าไป สามแยกโอ้สี่แยกนะคะ สี่แยกท่าม่วงออกถนนใหญ่นะคะไป ไปไปเลยโอ้
มาแบ่งเราเนี่ย มาบ๊ายบาย
มุ่งหน้าไป โอ้เสียตูของเราเจอไฟ มีตกใจนิดหน่อยนะคะเจอสี่แยกแล้วจ้า
เจออะไร อ๋อ
มาสี่แยกแล้วมาเลยมาเลย
เฮ้ยว่า
มาเลยว่างว่างว่างมาเลยจ้า ไปคุณพ่อไป อ่า อ่ามาสี่แยกท่าม่วงแล้วออกถนนใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้กล้าข้ามถนนลาดยางแล้วครับพี่น้อง
อ๋อ ออกถนนใหญ่แล้ว อ่า ตายายเอ้ยรักสมรักษาลูกหลานเด้อ อ่า สมรักษาออกเดิน
เส้นสตึกตากอง
นะคะ
เจ้าค่ะ
ทางใหญ่ทางใหญ่จ้าลาดยางเลยนะคะสี่แยก
อาจจะไม่เห็นเป็นตัว
อ่าสี่แยกนะคะ อ่าไป มุ่งหน้าไป อ่ารถมารถมาข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมา
กับพ่อไม่ต้องจอด
อ่ารถมารถมา
จอดแล้วมันเสียว
ไปพ่อไปไปหน้าก่อนเลยเดี๋ยวหนูไปตาม อ่าออกถนนใหญ่แล้วนะคะ
สตึก
ตอนนี้
สตึกท่าตูมนะครับสตึกจอมพระสตึกสุรินทร์
อ่า
ได้หมดนะครับนี่ถนนเส้นนี้
ออกถนนใหญ่แล้วนะจ๊ะ
ผมก็จะเดิน กลางกลางถนนหน่อย นะครับ
อ่าอันนี้มาถนนใหญ่แล้วนะคะลาดยาง
ดูบอกเจอ
ถนนใหญ่เลยอ่า วิ่งเส้นทางนี้นะคะ รถเดิน
ดูว่าไงตูลูดู
โอ้ถ้ามาข้างหน้านี่ไม่เป็นไรนะคะไม่มีอะไรเนาะ อ่าถ้ามาข้างหน้าก็ไม่มีอะไร สบายๆนะคะ
ไม่คือถนนใหญ่เขาคล้ายๆว่า
ถ้ามาข้างหลังก็จะมีเสียวนิดหน่อยนะคะมีเสียวนิดหน่อย
ไม่ถ้าถ้าถนนใหญ่นี่ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่ามันอยู่ห่างไง แต่ถ้าอยู่ถนนในหมู่บ้านถนนมันเล็ก มันไม่มีข้างถนนให้หลบ อันนี้ตุลูบอกชิวๆเหลือแค่สามโล
อ่า <laughs>
ไม่มีปัญหา
อันนี้มุ่งหน้าจะไปหมู่บ้านนะคะไปบ้านของ
ครับตูเหมาสบายมาก
อ่าพี่ตูของเรานะคะตอนนี้ก็มาถนนใหญ่นะคะเนาะมาออกมาถนนใหญ่กัน
บอกแล้วไงว่ารุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นทดลอง ปู่บอกประจำว่าไม่ใช่รุ่นทดลอง
อ่า มาลุ้นมาลุ้นด้วยกันจ้ะเนาะ อ่ามาลุ้นด้วยกันจ้า อ่ะยังไงฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ตูของเราด้วยเด้อแม่แม่ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดซับสไครบ์
ไม่หลับได้ไงก็ดูสิ
ให้ด้วยนะคะ
ลองเป็นเอดูสิเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยเป็นเหมาจะกล้าไหมเนี่ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับควานสมหวังด้วยนะคะแม่แม่เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปต่อค่ะไปต่อนะคะ
ขอรับโอ้โหไปเล
อ่า
ยตอนนี้
มุ่งหน้าไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อนะคะ อ่า มุ่งหน้ามาต่อเลยจ้ามามามา
มาข้างหลังอีกลูกมาข้างหลัง มาข้างหลังลูกมา
อ่า รถมาแล้วเป็นยังไงบ้างอ่า ผ่านผ่านแล้ว ผ่านผ่านแล้วจ้ะ
ชัดเจนนะครับ
ไปเดี๋ยว
อ่า
ราเชนชอบใช่ไหมพ่อ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านเลย
ชัดเจนราเชนชอบ
อ่า
ไม่กินแล้ว
ไปต่อไปต่อโอ้ไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้วพ่อ เพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้ว
แล้วก็โยนไว้
ใช่เดี๋ยวเริ่มร้อน
แต่ปูนี่ยังรับนะ
นี่แหมคนกินช้างไปด้วย
อ่า ไปต่อไปต่อจ้าไปต่อนะคะแม่แม่ไป อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่ตูของเราเป็นยังไงบ้าง ถนนเส้นใหญ่เลยนะคะนี่ถนน
เส้นหลักเลย
เส้นใหญ่เลยเส้นหลักเลยนะคะรถเยอะมากนะคะ อ่ามามามา
มาทางกลางเลยล่ะ
อ่าเราลุ้นๆไปด้วยกันค่ะเนาะลุ้นๆไปด้วยกันเด้อแม่แม่
มาทั้งหน้าทั้งหลังกันทีเนี้ย
ว่าเสียตูนะคะพี่ตูจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ทั้งหน้าทั้งหลังกัน
แต่ว่าก็อ่าโอเคค่ะได้ไม่เป็นไรเนาะ
ดีนะดี
เราก็ถือว่าดีอยู่นะคะเนาะถือว่าดีอยู่เด้อนะคะ อ่า ถือว่าดีอยู่นะคะ อ่ารถหกล้อ มาข้างหลังด้วยทีนี้อ่ะเป็นยังไงบ้าง อ่ะเป็นยังไง
บายชิวๆเอ
อ่าชิวๆเลยจะเอาเก่งแล้วอ่าไปต่อค่ะไปต่อนะคะ
อเก่ง
ไปต่อไปต่อจ้า อ่าไปต่อไปต่อ
ลงน้ำ
อ่า
ถ่ายบรรยากาศด้วยถ่ายบรรยากาศ
อากาศวันนี้อากาศก็แดดนะคะแต่ไม่ค่อยร้อนเนาะยังมีลมอยู่บ้าง
การลงน้ำ
ก็เลยไม่เท่าไหร่นะคะเนาะไม่เท่าไหร่เนาะ อ่ายังไปต่อได้จ้าเอากินน้ำบอก โอ้
เออ
เอาพักพัก
กินน้ำ
พักพักพักกินน้ำเล่นน้ำก่อนเร็ว โอ้ กินน้ำก่อนโอ้โอ้ขี้โคลน
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหสุดยอดนะครับนี่โอ้โหมันจะเริ่ม
อ่าเล่นน้ำด้วยเย็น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 โอ้
โอ้โห
เย็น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 
คงคงจะโอ้โหโอ้โหคงจะร้อนมาก
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวไปอาบที่บ้านเราเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนพลอยได้เย็นเย็นก่อนโอ
อ่ะ โอเคโอเค้โอ้ เดินนี่ตะมุตะมิมากเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะมามา มาขึ้นมาขึ้นมา
นี่นะครับ หัวเอียงซ้ายขวาหน้าหลัง
อ่า
ไปแล้วใช่ไหม โอ้โห ไม่ไปแล้วครูบอกพูดขออาบน้ำก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปอาบที่บ้านเราลูกเอ้ย
มา
ลูกเอ้ย
เอามันลบ
ไปต่อไปต่อเร็วมาต่อมาต่อจ้า เสร็จก็อ่าได้อาบน้ำเสร็จนะคะเย็นๆเนาะ อ่าก็ไปต่อนะคะมาต่อจ้า เดินต่อชิวๆเลยจ้า
ลองโยนดิเล่นน้ำลองกินไหมหรือมันอาจ
อ่า เดินต่อชิวๆเลยนะคะ เสียตูของเรา อ่ามาต่อมุ่งหน้าไปบ้านนะคะไปบ้านของเราเองนะคะไม่รู้ กินไหม
กินเลย
เอากินอยู่อ่ามุ่งหน้าไปต่อนะคะแม่แม่อ่ามุ่งหน้าไปต่อจ้า นะไปต่อนะคะ เอาลุ้นลุ้นลุ้นเจอสิบล้อแล้วนะคะโอ้เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างพี่ตู้ของเราเป็นยังไงโอ้
เออ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ลาย
เจอสิบล้อใหญ่โอ
โอ้ยอย่างนี้สบายแล้ว
้ อ่าน่าจะ ออก
โอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
แห่งานได้แล้วใกล้แล้วนะคะแม่แม่โอ้ใกล้แล
ไกลจากคลิปหล่อ้ได้แล้วเนี่ย
วอ่าใกล้ความจริงแล้วนะคะอ่ะ ไปต่อค่ะแม่แม่อ่ามาต่อมุ่งหน้ามาต่อนะคะ อ่ามุ่งหน้าไปต่อค่ะ
ก็ ให้กับแม่ๆนะครับ
ภาพไม่รู้เป็นยังไงบ้างเด้อถ่ายย้อนแสงนะคะแม่แม่
ติดตาม
ถ่ายย้อนแสงไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ได้คุณมาเลยคิดไปเลย ว่าเราจะทำยังไงก็จะพาเขาไปเดินแบบได้ คืนนี้ก็ยัง
อ่ะมาต่อมาต่อนะคะแม่แม่ไปต่อจ้า
แรงสุดท้าย
ไปต่อไปต่อกันเลย
ปาโลนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
ไปต่อกันเลยนะจ๊ะมามามา
ร้อย
อ่าเดี๋ยวก็จะใกล้ถึงทางแยกเข้าบ้านนะคะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะวันนี้เดินไกล อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเนาะก็ ไม่มีอะไรก็นิ่งอยู่นะคะนิ่งนิ่งนิ่งอ่า ตอนนี้มุ่งหน้า
ต้องขอบคุณ
เข้าหมู่บ้านแล้วสามแยกของเราแล้วนะคะเข้าสามแยกของเราแล้ว
ครับขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
อ่ามามาจ้ามามา
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ
มามาค่ะ
ขอให้มั่งมีสีสุข
อ่าทางเข้าหมู่บ้านแล
ขอให้เฮงตลอดปีขอให้ดวงดีต้ลอดไปนะครับผม
ววันนี้พี่ตูของเราเดินไกลมากเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าคำว่าคำว่า
อ่าเดินไกลเดินไกลค่ะวันนี้
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผ
อ่า ลูกเสือของเรา
ม
ลูกเสือออกเดินทางไกลวันนี้
สวัสดีครับ
ลูกเสือของเรา ออกเดินทางไกลนะคะ พ่อเอาเอาอ้อย
เออ
อันนี้ไหมล่ะ
มาประทันฟัง
เอากระเป๋าออกก่อน
อันนี้เจ้าของปูอยู่ไหน
อ่าพักก่อนนะคะพักก่อน
ขอปูอยู่นี่ มาจากไหนนี่ฟรี
พักพักก่อนนะคะพักก่อน
เอาโมงเอาเอาโมงอ้อมเอาโมง โอ้สายยาวเลยไปยาวเลยวันนี้ยาวสุด
อ่าพักก่อน
ยาวเลย
เย็นเย็น
นี่ ผู้จัดการ
อ่า
ผู้จัดการใหญ่เขาสั่ง
พักก่อน
อ่ะเดี๋ยวถอยไปหน่อยเดี๋ยวรับรางวัลหน่อยเร็วเอาแม่งาเอ้ย
ก่อนพักก่อน
งานถ่ายหน่อยงานถ่ายคลิปหน่อย
รับรางวัลหน่อยโอ้โห
โอ
มีติ๊บมีติ๊บมีติ๊บเร็ว
้ มีรางวัลให้ด้วยเสียตูวัน น
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟซี
ี้ อ่า
เอฟซี ไม่ให้รางวัลครับ
อ่ามีรางวัลด้วยวันนี้ป้าเดือนมาให้รางวัลเลยวันนี
ครับครับ
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าเดือนค่ะให้รางวัลเสียตูวันนี้
ไอ้
อ่าเก็บเร็ว อ่าป้าเดือนให้รางวัลเสียตูนะคะวันนี้
เออ
ออกเดินทางโอ
โอ้ เก่ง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 
้เก่งเก่งเก่งแล้ว อ่าเก็บพริกได้แล้ว
เอาละเตรียมตัวแม่แม่
อ่าเก็บพริกเขียวเตรียมตัวเลยเด้อแม่แม่
พริกกำลังปลูกใหม่ครับพริกกำลังปลูกใหม่มันยังไม่ออกลูกเป็นสีแดง
เตรียมตัวสีเทาสีม่วงได้เลยนะคะ อ่าพริกเขียวก่อน
พริกเขียวพริก พริกเขียวก่อนตอนนี้ลองพริกเขียวก่อนเออเออสูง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 เอ
อ่า เอาเร็วโอ้ เก่ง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 อ่าขอบคุณป้าเดือนลุงเลนค่ะ
อเก่ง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 จำจำจำ ครับพอดี เอฟ ซี ก็เดินมาจาก
อ่าเอฟ
กรุงเทพ
ซี มาจาก
มาจากกรุงเทพ
บ้านตะกลาง <laughs> เอฟ ซี เดินทางมาไกลมากมาจากบ้านตะกลางนะคะอ่า
ไกลมากเลย
วันยี่สิบล้างมีแต่ปลาท่าน
ไป
อ่า
เลย
ใช่
มาจากบ้านยี่สิบหลังนะคะมาให้รางวัลเสียตูของเราวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณป้าเดือนขอบคุณลุงเลนค่ะ
เอออ้อม
ประมาณเจ็ดร้อยกิโล
พักก่อนพักก่อนนะคะวันนี้
ครับ ชอบครับ
โอ้เป็นสิบโลแล้วเนี่ย
สิบแล้วก็สิบกว่าด้วยซ้ำไป
ใช่ผมว่าผมก็ว่าสิบกว่า
ไปต่อค่ะแม่แม่ไปต่อที่บ้านนะมุ่งหน้าไปที่บ้านนะคะเนาะมุ่งหน้าไปต่อที่บ้านเรานะคะ
ไปบ้าน ยอมนั่งรถมาแล้ว ไปเนี่ยนั่งไม่งาม
อ่าเพราะว่าเสียตูเหนื่อยแล้ว
ไปรถมาแล้ว
นะคะมุ่งหน้าไปบ้านมุ่งหน้า กลับบ้านนะคะกลับบ้านเนาะ เพราะว่าเสียตูก็เหนื่อยๆแล้วพี่ตูของเราออกอาการเหนื่อยๆแล้วนะคะ อ่ามุ่งนี้ก็วันนี้ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านเรานะคะ ไปพักอยู่ที่บ้านค่ะเนาะ
เดือนขึ้นเอาเดือน
มุ่งหน้าไปต่อนะคะอ่ะ
แคบ
เข้าหมู่บ้านต่อจ้า
พอมันแคบ
มามามา
มันก็เหมือนกับว่าอยู่ระยะ
เดี๋ยวจะได้พักแล้วเด้อพี่ตู
รู้จักไหมผมเดินแถวเนี้ยคนก็เห็นก็บอกเรียกเลยพ่อใหญ่
อ่า <laughs>
เอาก็มันใหญ่อะ
ไปต่อไปต่อค่ะ
เต็มเต็มถนน
พ่อใหญ่
อ่ะ
เลยนะคะเชือกเดียว
ใช่ไหมเขาว่า
ใช่เชือกเดียวเต็มถนนเลย
เชือกเดียวเต็มถนน
ที่เขาเรียกก็โอเคแล้วพ่อ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็ได้พักแล้วพี่ตูเดี๋ยวไปพักที่บ้านเราไปต่อไปต่อ
รอรอจริงเนาะเพิ่งเก็บเอาขึ้นมาว่าเนาะยิงบะเนาะ
ไปต่อไปต่อเลยจ้าพี่ตูของเรามุ่งหน้าไปบ้านต่อ
ขาขาควานนี่คือ ร้อยแปดสิบบ่
ฮะ
กลางกลางเท่าไหร่
ใช่ ไม่รู้กลางเท่าไหร่หรอก
วันนี้ถางแน่
เอาเอารถเข้ามาเราไปไม่ได้เซ็ต
นั่งช้าง นั่งช้างกินน้ำโค้ก โปรโมทหน่อยโปรโมทน้ำโค้กเขาหน่อย ละ โอ้ได้น้ำโค้กเย็นๆ เข้าหมู่บ้านแล้วจ้าตอนนี
ป้ายนะคะป้าย ใกล้จะจะเข้าหมู่บ้านนะคะ
้ หมู่บ้านมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านแล้ว
นะคะผ่านสบายสบายเลย
อ่าเจอป้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ
ก่อนนี้มาใหม่ ๆนี้ พี่ตูเขาจะกลัวป้ายนะคะ
อ่า
ตอนนี้สบายมากเลย โอ้ ชิว
ตบป้ายหักมา
อ่า
โอ้ตก
แล้ว
โอ้ตัวป้ายหักมาแล้ว
ตกป้ายหักมาแล้ว
หักตบป้ายหักมาแล้ว
โอ
ป้าย้หักมาแล้ว
ตัวป้ายหักมาแล้วคุณปู่ว่าอย่างนั้น
ไม่กลัวอะไรเนาะ
สบายเลยค่ะสบายชิวๆเลย
ไม่กลัว อ่าเข้าหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวได้พักแล้วจ้าพี่ตู
ตรงเลยนะพ่อไม่ต้องโค้ง ตรงเข้าบ้านเลย
ตรงเลย
ตรงอย่างเดียว
อ่าตอนนี้พี่ตูเดินทางถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้ อ่าถึงเป้าหมายแล้ว อ่า ถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พี่ตูของเราเข้าบ้านแล้วจะได้พักแล้วนะคะตอนนี้อ่าพี่ตูจะได้พักแล้ว ได้พักผ่อนแล้วนะคะ เดินไกลมากวันนี้
งาเราปลดแล้วนะครับตอนนี้
อ่าเดิน ไกลมาก
อ๋อ ปลดไปหมดทุกอย่าง
วันนี้ อ่า จะได้พักแล้ว โอ้อากาศร้อนๆ มาเดี๋ยวได้พักแล้วพี่ตู ได้พักผ่อนแล้วนะคะ เดินตั้งไกลเลยวันนี้ประมาณกี่กิโลนะตา
แต่อะไรแค่สิบกว่าโลเอง
<laughs> กว่าสิบกิโลใช่ไหม โอ้ไม่ค่อยไกลเลยเนาะสิบกิโลเนาะพี่ตู
แต่ไม่ไปเป็นทหารวิ่งยังยี่สิบสามสิบโล
โอ้ แค่นี้จิ๊บจิ๊บคุณตาโบก
ไม่ใช่รุ่นทดลองรุ่นใช้ได้เลย
<laughs> ไม่ใช่รุ่นทดลองรุ่นใช้ได้เลย
ไม่เหนื่อยเลยครับแต่มันไม่ค่อยเหมือนเดิม
อืม อืม มีขาสั่น นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะมีขาสั่นเอาเก็บเร็ว เอาเก็บเก็บเร็วเก็บเร็วตู บนสูงเร็ว เอา เอาเก็บเร็วเก็บเร็ว เก็บตะขอเร็ว
เก็บลูกเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บตะขอให้สมหวังเร็วเร็ว
เก็บก่อนเร็ว
เก็บเร็วเก็บเร็ว
ต้องใช้เสียงดังๆ เก็บก่อนลูกเก็บก่อนนั่นแหละนั่นแหละ
อืม เอาเก็บก่อนเร็ว เอาบนสูงโอ้ เก่งเก่งเก่งแล้วโอ้
ให้ต้องทำไป
นักเรียนของเราเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเลย
ไปคอยคอยป้าป้า
อ่า นักเรียน
ต้องให้ทองคำมาเรียนด้วยแล้ว
เก่งขึ้นทุกวันทุกวัน
กดเดือดขึ้นว่าของควายเดี๋ยวเรา
โอ้ยลุงวันหลังให้ทองคำมาเดินเป็นเพื่อนวะ
ไม่ต้องเอามาศึกษา
เอาทองคำมาเดินเป็นเพื่อน อืม โอ้อ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ นานพอสมควรแล้วเนาะ อ่ายังไงก็ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเด้อคลิปนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับควานสมหวังด้วยนะคะแม่อ่าฝากช่อง อ่าพลายวาวากับควานสมหวังด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ